น ทวนนี้ให้จะได้เข้าใจตัวเรา นะครับตัวเรา ทวนนี้ให้แล้วกันไม่เอาตัวเรา เรา นะครับ ไปแนะนำ ร้านค้า โอเคไหม ร้านค้าต้องสมัครเป็น เจ พี นะครับ ถึงจะมีสิทธิประโยชน์ให้ ร้านค้าก็คือหนึ่ง เจ พี ของเรา นะครับแล้วจะทำยังไงให้เขาสมัคร เจ พี เดี๋ยวไป training ในตอนที่การดิวร้านนะครับแต่ผมย้ำเรื่องนี้ว่าร้านค้าจะต้องเป็น เจ พี เท่านั้นถ้าเขาไม่สมัคร เจ พี นะครับเขามียอดขายเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราไม่มีสิทธิ์ไปเอายอดขายเราเขาไม่มี ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีแป๊ะเจี๊ยะไม่มีใต้โต๊ะไม่มีอะไรทั้งสิ้นจ่ายทุกอย่างทุกอย่างจ่ายตามแผน โอเคไหมนะครับร้านค้านะครับเขาก็มีลูกค้าของเขาถูกไหม นะครับเขาก็มีลูกค้าเขาเรียกว่า user นะครับหรือ ผู้ใช้งานทั่วไป นะครับ user นะครับเข้ามากิน อาหารที่ร้านค้านี้เข้ามาใช้บริการเข้ามาตัดผมเข้ามาล้างรถเข้ามาอะไรก็ได้นะครับที่เข้าร่วมกับ moomall นะครับ user สมัครเป็นแบบ user นะครับแล้วมีสองปุ่มให้เลือก user จะเอาส่วนลด หรือจะเก็บคะแนนเป็น Pacer เลือกเอาครับ ถ้า user เลือกเอาส่วนลดนะ เลือกเอาส่วนลดนะครับ สมมุติว่า user คนนี้นะครับ หรือหรือลูกค้าคนนี้ นะฟังให้ดีนะหรือลูกค้าคนนี้นะครับ ใช้บริการไปหนึ่งร้อย เอ็ม พี นะครับหนึ่งร้อย เอ็ม พี user คนนี้จะมีส่วนลดก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม พี ก็คือ ยี่สิบ ถูกไหมครับ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ เอ็ม พี นะครับก็เท่ากับ ยี่สิบ บาทนั่นแหละครับ อ่านะครับแล้วคะแนนเหลือ แปดสิบ ครับ คะแนนเหลือ แปดสิบ นะ แปดสิบ ครับจะถูกวิ่งกลับมาที่ ตัวร้านค้าคือ แปดสิบ เอ็ม พี นะ แปดสิบ เอ็ม พี นี้ทำได้สองกรณีคือ หนึ่งกระจายเข้าตัวเอง นะครับมาเป็นสองร้อยห้าสิบก่อนหรือถ้าร้านค้านี้มีสองร้อยห้าสิบแล้ว นะครับกระจายลงทีมครับ กระจายลงทีมลงทีมแบบไหน ร้านค้านี้นะครับ อ่าผมเอา user คนนี้มานะ นะครับ user คนนี้อ่ะเอา Pacer แล้วกันจะได้เข้าใจตรงนี้เป็น เจ พี นะครับ นะ ใต้ร้านค้าให้เขา ทำ เจ พี ไว้หนึ่งรหัสก็ได้ นะครับ กระจายลงมานะครับ แปดสิบ กระจายลงมานี่นะครับกระจายลงมานี่แปดสิบ เจ พี คนนี้เป็นชั้นที่หนึ่งถูกไหมเป็นชั้นที่หนึ่ง นะครับเป็นชั้นที่หนึ่งอ่ะ ยังมีเวลาเหลือห้านาทีเป็นชั้นที่หนึ่งนะครับคิดตามเลยครับ แปดสิบ เอ็ม พี นี้นะครับอันแรกเลยร้านค้าจะได้คืนกี่เปอร์เซ็นต์ครับตอบครับ คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า เจ พี นี้เป็นชั้นที่หนึ่งจำข้อ joining ได้นะครับข้อ joining นะครับ เป็นชั้นที่หนึ่งนะครับ นะ นะครับ เป็นชั้นที่หนึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้า เจ พี นี้อยู่ฝั่งอ่อน นะครับของร้านค้า ได้อีกกี่เปอร์เซ็นต์ครับตอบครับ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ถ้า เจ พี นี้นะครับอยู่ฝั่งอ่อนที่กระจายลงมาครับ อีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถูกไหมก็คูณ สามสิบสี่ ด้วย นะครับเท่ากับว่า นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ แปดสิบสี่ แปดสิบ เอ็ม พี ได้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กลับมานะครับกลับมาหาร้านค้าร้านนี้ นะครับ และเราได้อะไรถูกไหมและเราได้อะไร คะแนนทั้งหมดนี้ไงครับคะแนนทั้งหมดเนี่ยมันก็วิ่งขึ้นมาหาเรา นะครับ อ่า ร้านค้าเป็นชั้นที่หนึ่งอันนี้เป็นชั้นที่สองตัวเรานะครับเราก็ได้จากตรงนี้ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือตัวเราโอเคไหมครับ เคลียร์ไหมครับ อันนี้ผมเสริมให้นะ นะครับเพราะมีคำถามมามาเยอะมากไปดิวร้านแล้วได้อะไรนะครับ อ่าสมมุติว่าร้านค้าไม่เป็น เจ พี ครับ เขามียอดขายหนึ่งล้านครับ เราได้อะไรบ้างครับตอบครับ ร้านค้าไม่เป็น เจ พี นะ เขามียอดขายที่หนึ่งล้านครับ เราได้อะไรครับได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ โอเคนะครับไม่ได้ครับ ไม่ได้อะไรสักบาทหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาไปคุยนะครับไปคุยให้คุยเป็น Pacer ก่อนเลยบอกสิทธิประโยชน์บอกสิ่งที่เขาสูญเสียครับ อย่าอยากได้ ผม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 พูดเรื่องนี้หลายครั้งนะครับ อย่าอยากได้เราเป็นคนไปให้เราให้โอกาสดีๆร้านค้าเขาขึ้นมาบนบนแอปเราเนี่ยคุณไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยในการโฆษณาคุณไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยในการที่เอาร้านขึ้นมาโฆษณาอยู่บนแอป นะครับเพียงแค่ จี พี ต้องจ่ายก็ต้องจ่ายเอามาแบ่งกันอยู่แล้วถูกไหมครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เข้าไปครับคุยให้จบเลยนะครับ เป็นผมนะถ้าผมไปดิวถูกไหมครับผมจะดิวให้จบตั้งแต่วันแรก นะครับถ้าไม่จบนะครับผมก็บอกว่างั้นเอาไว้ก่อนถ้ายังไม่เป็น Pacer ถึงแม้เงื่อนไขเรานะครับไม่เป็น Pacer ร้านก็ขึ้นได้แต่ผมก็สร้างเงื่อนไขกับตัวผมว่าถ้าร้านของคุณยังไม่เป็น Pacer งั้นคุณก็เอาไว้ก่อนเพราะผมจะให้สิทธิพิเศษกับคนที่เป็น Pacer ก่อนนะครับเผลอๆคุยไปถึง อี พี เลยครับ ว่า อี พี เนี่ยนะครับ ติด สองพัน เอ็ม พี คุณจะได้มาออกรายการ โอ ดี เอส Commerce ของเราด้วย <laughs> โอ ดี เอส ของเรา Commerce ของเราด้วยนะมาออกรายการมาสัมภาษณ์นะครับมาสร้างการรับรู้เพิ่มเติมนะครับ อ่าโอเคนะครับวันนี้ก็ อีกหนึ่งนาทีอ่าอันนี้เคลียร์ไหมครับใครเคลียร์แล้วตอบเคลียร์มาเลยครับ